คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับเวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 โมงที่สถานีตำรวจภูธรปากคาดนายกรกฎธรรมรงวงศ์สวัสดิ์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนายอดุลประยุรสิทธิ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 4 หรือปปส.ภาค 4 พันตำรวจเอกสมศักดิ์คงไพบูลย์นะครับท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬนะครับและก็ พันเอกมงคลหอทองผู้บังคับการกรมทหารราบที่
โอ
13 มอบห้มายให้พันเอกเรวัฒธรรมจิรเดชรองผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่ 2 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีหรือร13นะครับพันเอกพิทักษ์พ้นชูศรี พันตำรวจเอกสมยศรามกุลนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากคาดพันตำรวจโทพลสันคมขาวผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 244 ร่วมกันแถลงข่าวเสียงดูการจับกุมยาบ้า
ครับ
396,000 เม็ด
เปิดตั้ง300,000พี่น้อง
ขับยาไอซ์5 กิโล
เอามาจังได้หลายแท้
โอ้โหโทรศัพท์มือถือ
บัดนี้
2 เครื่องครับรถยนต์เก๋งโตโยต้ารุ่นอันติสสีบรอนทองหมายเลขทะเบียนกน5073
ครับ
สกลนครจำนวน1คันหลังจากเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดที่ 2204 หรือชกทพ22 กองบังคับการควบคุมที่2ทหารราบที่ 13 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีสกัดเอาไว้ที่ถนนห้วยน้ำคำบ้านห้วยไม้สอด
อืม
ตำบลนากั้งอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ
ครับ โอ้
ดึกของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
คุณอ่ะ โอ้มายามเดึกมายามเดึก
คนร้ายถิ่มรถเอาไว้แล่นหนีไปในความมืดนะฮะ
อ๋อ
นายกรกฎธำรงวงศ์สวัสดิ์ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่าล่าสุดเมื่อนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบข้อมูลรถคันดังกล่าวพร้อมโทรศัพท์การใช้ โทรศัพท์มือถือ
ครับ
ทราบว่าคนร้ายที่หลบหนีคนนี้ชื่อนายเดชณรงค์หงสาชมอายุ 25 ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ 53 หมู่ 8 ตำบลบ้านเราอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร
อืม
บ้านเจ้าบ้านเจ้าจากการตรวจค้นภายในรถนะครับพบเอกสารของผู้ต้องหาและครอบครัว
อืม
รวมถึงเอกสารการโอนลอยของรถนะครับอีกทั้งโทรศัพท์มือถือที่เปิดอยู่จำนวน2เครื่องตรวจสอบเพราะว่าผู้ใส่โทรศัพท์ Facebook ตรงกับผู้ต้องหาเป๊ะเลย
โอ้
แน่กับผู้ใส่เพื่อนนะ
ครับ
ซึ่งตรวจสอบการใช้โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ Facebook นะฮะหลังจากนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับผู้ต้องหาคนดังกล่าวก็คือนายเดชณรงค์
อืม
หงสาชมนะครับในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนเนี่ยยาบ้าและยาไอซ์นะฮะไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายนะครับ
ครับ ครับ อื
นายอดุลประยุรสิทธิ์ครับผู้อำนวยการสำนักงานปปสภาค 4 กล่าวว่าในส่วนของปปสภาคจะเข้าตรวจสอบบุคคลดังกล่าวแล้วก็จะขยายผลไอ้เช่งดูเพื่อนะครับดำเนินการเครือข่ายที่อยู่เบื้องหลัง
ครับ ครับตามไปอีก
ตามไปอีกแล้วก็จะมีมาตรการยึดทรัพย์
ครับ ยืด
แล้วปปงก็จะมีตรวจสอบเส้นทางการเงินซ้ำอีก
ครับ
นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เอาจริงเอาจังมีผลการจับกุมตลอดนะครับขอบคุณพ่อบ้านพ่อเมืองทางด้าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทุกภาคส่วนตำรวจทหาร
ครับ
นะครับทั้งทหารพรานทหารราบทหารทุกส่วนเลยนะครับเป็นผลการจับกุมที่สุดยอดขอบคุณคุณมงคลนะครับ
ครับผม
คุณมงคลก็คือทีมงานข่าวจากจังหวัดบึงกาฬให้การส่งข่าวมาให้เรานะครับชมเชยการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เนาะไอ้แซงดูเนาะ
ครับ ครับกับกระโพดกระโพดพุ่นน่ะ
นี่ไอ้แซงดูถ้าเกิดว่า
ขนมากระโพดกระโพด
396,000 เม็ดหลักยาไอ้5
พูดนะ
กิโลหลุดรอดไป
ครับ โอ้ยพี่น้องเฮาเอ้ยเนาะ
ทางขึ้นมันอยู่จังหวัดชายแดน ปลายทางอยู่ไหน
ปลายทางอยู่เมืองหลวง ปลายทางอยู่เมืองหลวง
เมืองหลองอย่าง
จากจังหวัดชายแดนก็เข้าสู่กลางใจกลางเมืองก่อนแล้วก็แพร่ขยายออกไป
ใช่ก็ประเทศที่3
เอ้ย
สนับสนุนโดย Fast Grow โปรตีนพืช อาหารเสริมสำหรับพืช Fast Grow ฉลากสีทองฝาสีเหลือง โทร 085-647-1234 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้